ครับวันนี้คิงพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับธุรกิจพิมพ์ภาพหรือว่าเอาไอเดียจากสมองของเรานะครับมาพิมพ์ลงเคส iPhone หรือว่าเป็นวัตถุต่างๆ วันนี้จะมารู้จักกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อทศธรรมพิพัฒน์นะครับ ก็เป็นเจ้าของธุรกิจของบริษัทนะครับ ไอ ดู โฟร์ Idea Intertrade จำกัด เป็นผู้นำเข้าเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องพิมพ์ภาพลงวัสดุนะครับ แล้วก็เครื่องพิมพ์เคสครับ
ครับผมคุณทศครับรูปแบบของธุรกิจไอ
ครับ
โด โฟร์ ไอเดีย เนี่ยมีรูปแบบธุรกิจยังไงบ้างครับ
รูปแบบธุรกิจมีค่อนข้างหลากหลายนะครับ เราจะเลือกตามงบประมาณนะครับ เพราะว่าจุดหลักของ ไอ ดู โฟร์ Idea เองเนี่ยต้องการให้คนไทยครับมีรายได้เสริมแล้วก็มีอาชีพนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราพยายามสร้างอาชีพนะครับให้กับคนไทย ชุดธุรกิจที่เราลงทุนนะครับ ลงทุนเพียงแค่เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จนถึง ห้าหมื่น ปลายๆ ก็สามารถเปิดร้านได้เลย สามารถทำธุรกิจได้เลยครับ
ครับผมแล้วตัวชื่อเสียงของธุรกิจหรือว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมีการขยายและมีชื่อเสียงในระดับไหนบ้างครับตอนนี้
ครับ ครับ ตอนนี้นะครับทางทาง ไอ ดู โฟร์ Idea เองเนี่ยครับก็ดำเนินการขึ้นปีที่ สี่ แล้วนะครับ ทางเราเองเนี่ยก่อนหน้านั้นก็จะมีการลงทุนด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มีสาขาโดยการขายแฟรนไชส์นะครับไปทั่วประเทศ แต่ตอนนี้เองเนี่ยครับเราก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากจากในแต่ละภูมิภาคนะครับ เราเลยมีการจัดตั้ง dealer ประจำภาคนะครับ แล้วก็เรามีการขยายไปถึง เอ อี ซี ที่ประเทศลาวเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
ครับแน่นอนแผนธุรกิจในปี ห้าเจ็ด หรือว่า ห้าแปด
ฮะ
ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยประเทศไทยของเรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือว่า
ครับ
เออี
ใช่
ซี แน่นอนว่าการตลาดเนี่ยเป็นเค้กก้อนใหญ่แน่นอนเรามีแผนที่จะพัฒนาในปี
ครับ อืม
ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด ยังไงครับ
โอเค ในปี ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะครับ เราเองประสบความสำเร็จมากเกี่ยวเรื่องของการขายชุดธุรกิจนะครับ แล้วก็คนไทยให้ความสนใจเกี่ยวกับการสร้างอาชีพ แล้วก็อยากมีอาชีพเป็นของตัวเองนะครับ เอ่อ ทีนี้เนี่ยพอเราเปิดปี ห้าสิบแปด เข้าสมาคมอาเซียน
ครับผม
เอ อี ซี นะครับ ทางเราเองก็เริ่มเห็นว่า ประเทศเพื่อนๆบ้านเราอะครับ ก็ยังมีธุรกิจในแนวนี้ค่อนข้างน้อย อย่างเช่นประเทศเขมรนะครับ พม่านะครับ หรือแม้กระทั่งตัวประเทศลาวนะครับ
ครับผม
ในปี ห้าสิบเจ็ด นี้เองครับ เราก็มีการขยายธุรกิจไปถึงประเทศลาวแล้ว เพื่อรองรับในการเปิดประชาคมอาเซียน
ครับอืม
เอ อี ซี ในปี ห้าสิบแปด
ครับผมแล้วตัวจุดเด่นของผลิตภัณฑ์แน่นอนว่าคุณผู้ชมครับในท้องตลาดหลายๆคนเนี่ยเดินไปที่ไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์นะครับหรือว่าไปที่มาบุญครองหรือว่าไปที่พันทิพย์เองเนี่ยธุรกิจประเภทนี้จะเยอะมากพิมพ์ลงบนเคส
ครับ ครับ
iPhone ก็แล้วแต่ลงบนวัตถุผิวเรียบต่างๆมีหมดเลย
ครับ
แล้วเรามีจุดเด่นยังไงที่เป็นจุดขายที่ต่างจากแบรนด์อื่นแล้ว
โอเค โอเค แบรนด์ ไอ ดู โฟร์ Idea เองนะครับ ก็คือเน้นในเรื่องของการให้บริการหลังการขายเป็นสำคัญนะครับ เพราะว่าธุรกิจของ ไอ ดู โฟร์ Idea เองเนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับงาน solution ที่เราไม่ใช่แค่ขายเครื่องหรือว่าวัสดุอย่างเดียว
ครับ
เราต้องมีการเรื่องของการพัฒนาเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ เรื่องของฮาร์ดแวร์ เรื่องของบริการหลังการขายก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งเหตุผล เพราะว่างานพวกนี้ครับมันไม่สามารถที่จะเอ่อไม่ได้แค่คิดอย่างเดียว มันต้องมีการฝึกอาชีพนะครับ แล้วก็สอนเรื่องของการทำตลาดด้วยซึ่งตรงนี้เอง
ครับ
ไอ ดู โฟร์ Idea เองก็มีจุดแข็งในด้านการให้บริการหลังการขายก็เลยเป็นที่นิยม
อืม
แล้วก็ทางผู้ประกอบการให้ความสนใจ แล้วก็ให้ความไว้วางใจทางเรามากครับ
ครับ คือจากที่เรามองเห็นนะครับด้านหลังเองนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็น
ฮะ
มีจานแก้วแล้วก็เนี่ยมีกระทั่งที่ฉีดนะครับที่ฉีดผมแล้วก็มีตัวนี้เพราะว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยพื้นที่การทำธุรกิจของเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในตัวเมือง
ใช่
อาจจะอยู่จังหวัดต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เรามีการส่งมีสายส่งหรือว่ามีการที่จะเข้าไปดูแลไหมครับเพื่อมีปัญหาเอ่ยวัตถุดิบขาดมีไหมครับที่จะเข้าไปตรงนั้น
อืม ครับ ในเบื้องต้นในช่วงนี้นะครับ เราเปิดปี ห้าสิบเจ็ด นะครับ เราก็เริ่มมีการทำ dealer เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเป็น dealer ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ dealer ภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรี ก็จะเป็น center ให้กับผู้ประกอบการที่มีการซื้อชุดธุรกิจ หรือว่าสนใจชุดธุรกิจเนี่ยเข้าไปศึกษาอบรมได้ที่ภาคนั้นๆ
ครับ
ก็จะใกล้ขึ้นไม่ต้องมาที่กรุงเทพแล้วนะครับ
อ๋อก็คือเรามีชุดชุดที่จะเข้าไปอบรมให้เลยใช่ไหมครับแล้วทีนี้แผนการบริหารงานเรามีแผนการบริหารงานหรือว่ามีเคล็ดลับในการบริหารงานประเภทนี้ยังไงให้เกิดการกระตุ้นตัวอยู่ตลอดเวลาให้เกิดสิ่งแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาไม่ว่าจะเราจะบริหารตัวเราเองเราคิดเองแล้วเราไปบริหารคนที่เป็น
แล้วก็ใช่ ใช่ครับครับ อืม อืม ครับ
คู่ธุรกิจของเราด้วยเรามีเคล็ดลับยังไงครับ
ครับ คือในเบื้องต้นเองเนี่ยทางเราเองก็รับทราบอยู่แล้วครับว่าการธุรกิจนี้เป็นงาน solution เราจึงต้องมีการติดต่อกับประสานงานกับลูกค้าหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยอย่างเต็มที่เพื่อให้ข้อมูลเขา
ครับ ครับผม
แล้วก็เราจะมีการพัฒนาต่อยอดเรื่องของเอ่อโนว์ฮาวแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ทางลูกค้าเองเนี่ยได้สามารถที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในอาชีพได้อย่างค่อนข้างเร็วแล้วก็ง่ายขึ้น เรามีการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อให้ทางลูกค้าเองใช้งานได้ง่ายขึ้นออกแบบภาพได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีการอบรมเรื่องของการตลาดด้วย เพื่อให้ทางลูกค้าเองเนี่ยได้เห็นว่าธุรกิจนี้สามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็สร้างกำไรได้ครับ
อ๋อเอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาถึงช่วงนี้แล้วช่วงสุดท้ายแล้วหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับ
ครับ
IDO4IDEA แล้วเนี่ย
ครับ
ผมอยากให้คุณทศเนี่ยพูดข้อคิดสั้นๆหรือว่าเป็นข้อคิดหรือว่าให้ข้อคิดกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจประเภทนี้
ครับ ครับ
นะครับผม
ธุรกิจประเภทนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับงานไอเดียครับดังนั้นแล้วครับใครสนใจที่จะทำเกี่ยวเรื่องงานไอเดียเนี่ยรับรองได้ว่าธุรกิจเนี่ยครับมันไม่มีวันตายและสามารถทำกำไรได้มากขึ้นกว่าธุรกิจอื่นๆหลายเท่าเหตุผลเพราะว่างานไอเดียนะครับมันไม่มีมันเป็นงานเฉพาะบุคคลจริงๆซึ่งซึ่งไม่มีเอ่อเหมือนกับว่าเกิดการก๊อปปี้ค่อนข้างน้อยถึงแม้จะมีการก๊อปปี้กันในเรื่องของแบบลายก็ตามเราก็จะมีการหนีลายไปเรื่อยๆแล้วก็ธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุนสูงลงทุนเพียงแค่หมื่นกว่าบาทก็เปิดธุรกิจได้แล้ว ซึ่งตรงนี้เองผมก็มองว่าสามารถสร้างอาชีพนะครับให้คนไทยได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถทำให้เขาเองเนี่ยเอ่อทำเอ่อมีประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้ง่ายค่อนข้างง่ายด้วยครับ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อนะครับว่าคนไทย หกสิบ ล้านคนมือถือมีทุกคน และผมเชื่อว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านเครื่องแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเองคอมพิวเตอร์หรือว่าวัตถุผิวเรียบต่างๆ คุณผู้ชมสามารถที่จะไป adapt ลงได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจนี้ไม่มีวันตายและสามารถนำไปขยายได้อย่างแน่นอน คุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจที่จะติดต่อลงลงทุนกับธุรกิจ IDO for Idea ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้สำหรับช่วงธุรกิจน่าลงทุนของเราในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณคุณทศมากนะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับผมขอบคุณครับ